กุมารทอง ออกลูกจ้า หอมจริงๆนะ หอม หอมจริงๆ หอมจริงๆเลย ปลูกเล่นๆ แต่กินจริงๆนะ จะบอกให้ นั่นแหละ ตัดเลย แก้วจ๋า แก้ว แก้วจ๋า นี่เราจะ นี่เลย ปลูกเล่นๆ แต่กินได้จริงๆ นี่ แค่นี้ก็ตุ๋นได้แล้วจ้ะ เห็นไหม ปลูกเล่นๆ กินได้จริงๆนะ ตุ๋น ตุ๋น กุมารทองพี่เลี้ยง เขาบอกว่า ชีวิตวัยเกษียณอย่าคิดมาก แต่ต้องคิดให้ลึก ใช่ไหมจ๊ะลูก ลูกแก้ว ตองหิ้งตอง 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 ตะตูมา ตะตูมา ตะตูมา